สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง FC ตามตอนแนวทางเลขของพ่อบางพีเด้อครับผมเลขพ่อบางพีครับ เลขตั้งหลัก เลขเด่นครับผมเดินดีครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันกัน เลขตั้งหลักพอกับเขา3ตัวเลยครับผม453ครับผม พอวิ่งบนกับเขา5ครับพี่น้องเนาะจับคู่กับมี3553ครับ แล้วก็เลขที่ ไม่จับคู่กันครับผม ถือว่าแม่นได้อครับพี่น้อง เดี๋ยวในงวดนี้เก่ามาเชียร์จะไป สอบถามมาให้พี่น้อง FC เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าเป็นแนวทางเลขบนหนาลงทุนครับพี่น้องเนาะครับผม เอา16 สิงหาคม66ครับมาตามกันต่อเด้อครับพี่น้องสายบนพ่อบางพีครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพอครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ เก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และก็อูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพอกันเลยครับ
ฮัลโหลครับ
พ่อครับ
ครับ
เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับครับครับ
ครับพ่อ โอ้งวดวังหันสุดยอดเลยพ่อ ครับ
เป็นจังไดดอกมันวันนี้ผม <laughs> วันนี้
ครับ เลขตั้งหลักกับเขา3ตัวเลยครับ เลขวิ่งกับมาครับผม
วันนี้ขึ้นยากอยู่ดอก
ครับเป็นยังไงพ่องวดนี้ครับผม
มันจะได้ดอกขึ้นยากหลายแนวอยู่
โอ้
ตัดมันเนี่ยจะได้ดอกคือพ่อกันอ่ะมันทำไม
ครับ เลข เป็นคิดยากที่พอ เอาลองเบิ้งครับผมเป็นแนวทางเบิ้งจังใดกัด
ครับครับ
เลขที่ไม่มาไม่จับคู่กันกับแม่นเนาะพ่อเนาะจะไปซื้อไหมพอ
โอ้โอ้นั่นบอก
ได้มาแตะไสจะไปซื้อแม่นที่พ่อบอก <laughs> ครับ
โอ้
ครับผม
นี่ก็เฮ็ดไปให้อยู่ดอก
ครับผม ครับ
เอานี่บ่
ครับพ่อครับ16 สิงหาคมครับพี่น้องเนาะอย่าเผลออย่าพลาดครับผม
เดือน6 7 9
6 7 9
ใส่ลงมา0 4 5
0 4 5
1
1ครับผม
ดึงเดือนมา7กับ9
เด่น7กับ9ครับผม
จับเนาะ
ครับพ่อ
4 6 4 7 4 9
4 6 4 7 4 9
7 0 7 5 7 6
7 0 7 5 7 6
9 0 9 6 9 7
9 0 9 6 9 7
สามตัวกัน149
149ครับผมสามตัว
169
169
174
174
176
176
เอาทุกตัวเนี่ยเอาหนึ่งไปหลักร้อยนั่นล่ะ
โอ้ครับผม เอาหลักร้อยเป็นหนึ่งครับ
พวก46 เอาหนึ่งหมดดึงหนึ่งเป็นหนึ่งไปหมดเลย
หลักร้อยของพ่อนี่ มีหนึ่งตัวเดียวหรือว่ามีชุดเต็มหลายกว่านี้ครับพ่อ
พอเอาแต่หนึ่งตัวเดียวนี่นะ
อ๋อครับผม หลักร้อยหนึ่ง
ตัวเน้นพ่อเน้นไหนไปนั่น
ย่างเลยครับผม
เน้น49
49ครับผม
96
96
76
76
ตัวพ่อจับสามตัวเลยก็เอาเป็นเอา149 196 176นั่นล่ะ
ครับผม149 196 176ครับผมหลักร้อยเป็นหนึ่งครับ
จะพอมากเนี่ยจะตัวจะพอตัวพอมากเลย196หรอวะ
ครับ เอาเลขในตารางนี่ระวังให้ดีครับผม
ไอ้ หนึ่งกับเก้าบ่มาน้ำกันเด้อวันนี้
อย่าสื่อใส่กันนะพ่อเนาะ
แม่นบนรางเลย1991บ่ต้องเอาเลยบ่ต้องไปไกลมันเลย
อย่าซื้อใส่กันได้มาจากไสก็อย่าซื้อครับผม บนล่าง1991ครับ เป็นเลขดับคู่ครับผม สำหรับเลขครับว่า
เดี๋ยว แต่มันเปลี่ยนแปลงได้พอที่มึงอีกเทื่อนึงอยู่ดอกเรียกว่านี้เป็นได้ดอก
อันใดครับพ่อเปลี่ยนแปลง
พอเลยค่ะแม่นมันสิจับจะได้จังนึงพอที่เมืองใหม่อีกเทื่อนึงบอกอีกเทื่อนึง
อ๋อครับผมอาจจะมีโค้งสุดท้ายที่ครับพ่อ
มันก็อยู่ในตารางมันนี่แหละคือเก่ามันนี่แหละแต่ว่าพ่อสิ เน้นตัวใดตัวนึงกว่านี้บ่นะ
เลขบ่ถิ่มเลขตั้งหลักเนาะพ่อเนาะ
อยู่น้ำเก่าตัวนั้นไม่เปลี่ยนแปลงดอกนั่นเปลี่ยนบ่ได้
6790451ครับผม
อันละเพราะว่าคัน FC มันจับเป็นไอ้เพิ่นเวียนเอา5 6 7 9เวียนด้วยกันเพราะว่าเลขมันสองผมมีแท้แน่นอนในสี่ตัว
โอ้ เวียนกันเลยนะพ่อ5 6 7 9นี่
แม่นเพราะว่าตรงนี้มีแต่ ปกติเลขมันมาหาตัวเรียนมา5 6 7 8 9ตั้ง8พ่อตัดออกไป
ครับผม เดี๋ยวเหลือ4ตัว
เจ็ดสี่ตัวแต่ในก็มีในสี่ตัวสองตัว
จับคู่กันเลยครับพี่น้อง5 6 7 9อันนี้บนเนาะพ่อเนาะ
แม่นล่างเอาไว้ในล่างโอ้บอยแบบตอบเรื่องตัวละ
ครับผม
ล่างไว้สักสามหางเนี่ยเอาล่างไว้ เด่นสาม
ล่าง เด่น3
30 35 36
30 35 36
ครับ
ครับผม เลขล่าง
ต้องอะไรก็ไม่ออก
เลขล่างเน้น 3
เนี่ย เออ
ครับผม นี่แหละครับ
พอถามพ่อมาก30 35ละ
30 35โอ้ลงล่างอีกแล้ว35นี่ ครับ
สามเลยวิ่งเลยนะ
ครับผม
อ้อกองเชียร์
<laughs> เอาขอให้มากครับผม3 ล่าง ครับ นี่แหละครับผมเลขของพ่อบางพีครับผม เลขตั้งหลัก เลขวิ่งครับผม เอาพ่อครับผมก็มาเชียร์กับศิรบกวนพอสำนีเด้อครับผม
ครับ ครับครับครับ
ครับขอบพระคุณพ่อบางพีครับผมครับงวดนี้ก็ขอให้3ตัวแตกคือจังงวดบางหันเด้อครับพ่อเลขในตารางครับ
ครับครับครับ
ครับพ่อสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับเลขพ่อบางพีครับพี่น้องเนาะ ในงวดวันที่16สิงหาคมครับ พี่น้องก็ รอคอยก็คือเลขตั้งหลักนี่นะครับผมเลขตั้งหลักเลขวิ่ง ครับเอาเลขตั้งหลักพอก็จะมีแถวบนเด้อครับพี่น้องแถวบน6 7 9ครับแถวล่างก็คือ0 4 5ครับแล้วก็ไต่เลข4 1ครับพี่น้องเนาะ1ไต่เลข4ครับ เด่นบน7กับ9ครับผมครับ ดึงเด่นออกมาจากเลขตั้งหลัก7กับ9เด้อครับพี่น้องครับ สำหรับเลข2ตัวก็จะมี4 6 4 7 4 9 7 0 7 5 7 6 9 0 9 6แล้วก็97ครับผม ครับเน้นที่4 9 7 6และ96ครับ มาเลข3ตัวพอกับ ว่างหลักร้อยไว้1นะครับผม หลักร้อย1กับ3แต่ว่าเพิ่นเน้น1ครับ1 4 9 1 6 9ครับผมแล้วก็1 7 4 1 7 6ตัวเน้นมี1 4 9 1 6 9แล้วก็1 7 6ครับผม ครับ เลขอย่าซื้อใส่กันครับบนล่างหรือว่าเลขดับคู่ครับ1991เด้อครับพี่น้อง เป็นแนวทางเบิ่งครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเลขบ่น่าลงทุน ครับ หลังจากพอวิเคราะห์ตัวเลขบนแล้วครับผม พอว่า เลขที่จะจับวิ่นกันนี่ครับก็คือ5 6 7 9นี่แหละครับพี่น้อง ครับสายบนนี่จับเกี่ยวกันครับเลข2ตัวเด้อครับพี่น้อง ครับ เอามาที่เลขล่างครับผมล่างวิ่ง3จับคู่30 35 36ครับเน้นไปที่30และ35ครับ เอาท้ายคลิปนี้ครับเก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ครับผมโชคดีเด้อครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นข้อมูลแนวทางตัวเลขของพ่อบางพลีครับผมสายบนพิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับ 16 สิงหาคม 66 ถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ